ให้ว่าแจ้งล่วงหน้าว่าคุณจะนำเข้าอะไรมาบ้าง เราก็จะตรวจสอบชนิดว่าเป็นชนิดที่อยู่ในขอบข่ายที่เรา อนุญาตได้หรือไม่นะครับ เมื่อเราออกใบอนุญาตแจ้งการนำเข้าตามพรกประมงนะครับ ก็จะ ทางผู้ประกอบการชิปปิ้งนะครับเขาก็จะนำใบตัวนี้นะครับ ไปยื่นต่อศุลกากรนะครับ เพื่อยิงใบขนสินค้านะครับณวันนำเข้านะครับ และก็เจ้าที่ประมง นะครับ เจ้าหน้าที่หน่วยงานร่วมบูรณาการนะครับศุลกากรไซเตรสนะครับปศุสัตว์นะครับ และก็ หน่วยงานด้านคิวนะครับ ก็จะขึ้นมาตรวจสอบความถูกต้อง นะครับ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยนะครับ ว่าชนิดจำนวนตรงตามปริมาณที่ ยื่นขอมานะครับ เราก็จะอนุญาตให้การมีการขนถ่ายณจุดนี้นะครับ ภายใต้มาตรการควบคุมโรคนะครับ ก็คือทั้งเจ้าหน้าที่และก็น้องๆผู้ขนถ่ายนะครับก็ต้องใส่เสื้อใส่ชุดนะครับ และก็ปิดแมสนะครับ เมื่อขนถ่ายกันเสร็จแล้วนะครับ รถก็จะ เข้ามานะครับ และก็ทำความสะอาด อันนี้คือในส่วนของประมงนะครับ แล้วก็พอลงไปด้านล่าง ประมงก็จะออกใบอนุญาต และเซ็นใบกำกับติดรถไทยนะครับ ที่จะเข้าประเทศทุกคัน นะครับ อันนี้คือส่วนสินค้านำเข้าของประมงนะครับ ครับขอบคุณมากครับ